เมียคุณโทรมาค่ะ
พี่ไม่ต้องรับสายหรอก
ฉันเป็นเมียน้อย เมียน้อยแบบที่เข้าไปในครอบครัวคนอื่นนั่นแหละ
วันนี้ผมกลับช้าหน่อยนะครับ พอดีมีทำโอทีอ่ะ
เคลียร์เรียบร้อยแล้วเหรอคะ
พี่ไม่อยากคุยกับเขาอะ พอละ เราไม่พูดถึงเขาดีกว่า
ฉันก็รู้นะ ว่าการที่ไปแย่งสามีคนอื่นมันทำร้ายเธอ แต่ฉันเองก็ต้องรับผลจากการตัดสินใจนั้นเหมือนกัน
เมียน้อยไม่มียางอายบ้างเลยหรือไงฮะ ไม่กลัวชาวบ้านชาวช่องเขาด่าหรือไง รู้ทั้งรู้ว่าเขามีครอบครัวแล้วยังจะหน้าด้านมายุ่งกับเขาอีก ฉันไม่มีทางยกครอบครัวให้แกหรอก อย่าติดต่อมาอีกนะ
ฉันเคยเจ็บปวดเพราะการไม่ได้รับความรัก รู้สึกไม่มั่นคง วิตกกังวล
อ้าวตอง ทำไมเพิ่งมาล่ะ
ต้องแอบมาหาทุกครั้งเลยอะเมื่อไหร่เรื่องแบบนี้มันจะจบสักทีอะคะ
นี่ ตองไม่ต้องห่วงนะ ไว้พี่หย่าเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราจะแต่งงานกันให้สมเกียรติเลยนะ มานี่มา
เราต้องแอบไปเจอกันในที่ลับๆ เพื่อไม่ให้ใครรู้ มันน่าสมเพชแค่ไหนรู้ไหม วันนี้วันวาเลนไทน์นะ คุณสัญญากับฉันว่าคุณจะอยู่กับฉันน่ะ คุณจำได้ไหม
พรุ่งนี้ผมจะซื้อสร้อยที่คุณอยากได้ให้ ดีไหม วันนี้กินอะไรดีครับ
หมายว่าอยากกินอาหารญี่ปุ่นค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราพาไปกินกันดีกว่า
ไปเลยจ้ะค่ะ
แล้วเวลาที่ฉันต้องหลบ เวลาเห็นเขาอยู่ด้วยกัน ฉันอิจฉา ฉันโกรธ แล้วก็เจ็บปวดมาก ฉันไม่ยอม ฉันไม่อยากเป็นคนที่ต้องแอบซ่อนอยู่แบบนี้ตลอดไป ฉันเลยตัดสินใจไปเผชิญหน้ากับเธอ
จริงๆฉันก็รู้จักคุณมาตลอดแหละ แต่ฉันแค่ไม่ได้คาดหวัง ว่าคุณเองก็รู้จักฉัน
จริงๆฉันรู้นะคะ ว่าเขาแต่งงานมีครอบครัวแล้ว แต่แล้วยังไงล่ะคะ ในความรักเนี่ย คนที่ไม่ได้รับความรักต่างหาก ที่มันรู้สึกแย่กว่าการเป็นมือที่สามซะอีก
เราหย่ากันเถอะค่ะ
ไม่ ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ มีอะไรหรือเปล่า หรือว่าพี่ทำอะไรผิดอ่ะ ถ้าพี่ทำอะไรผิดอ่ะพี่ขอโทษนะ แต่เราสองคนอ่ะไม่หย่ากันนะ
ฉันเตรียมหนังสือสัญญาหย่าไว้เรียบร้อยแล้ว เซ็นซะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ
นี่มาย มายฟังผมก่อนนะ กับผู้หญิงคนนั้นน่ะผมไม่ได้จริงจังอะไรเลยนะ ผมสัญญานะ ว่าต่อจากเนี้ยผมจะกลับมาเป็นพ่อบ้านที่ดี แถมมายเองอ่ะ ก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรด้วยนี่
หลักฐานเหรอคะ แบบนี้เรียกว่าหลักฐานไหมคะ ที่ผ่านมาเนี่ยฉันเห็นทุกอย่างมาโดยตลอด ว่าคุณโกหกยังไงแนบเนียนขนาดไหน แล้วสุดท้ายก็ชอบเอาเรื่องหย่ามาอ้างตลอด
นี่ผมทำโอทีมาตั้งหลายวันแล้วนะ ผมรักคุณคนเดียวอยู่แล้วเรื่องนั้นคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลย เรื่องผู้หญิงคนอื่นน่ะผมไม่มีแน่นอนนะ ถ้างานแล้วผมเสร็จยังไงเนี่ยผมจะรีบกลับไปหานะ
คนแบบเขาเนี่ยมันก็รักแต่ตัวเองล่ะค่ะทรยศครอบครัวแต่ไม่กล้ายอมรับ บอกว่ารักจริงแต่ก็ไม่ให้สถานะสักที จริงๆเขามันก็เป็นแค่คนหลอกลวงคนขี้ขลาดนั่นแหละค่ะ ฉันมีหลักฐานทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการเงิน ที่เขาแอบโอนทรัพย์สินออกจากบัญชีระหว่างแต่งงาน จริงๆข้อมูลทุกอย่างที่ฉันมีเนี่ย มันสามารถทำให้เขาไม่เหลืออะไรสักอย่างติดตัวเลยด้วยซ้ำค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ที่ฉันจะมอบให้คุณเป็นความจริงใจจากฉัน
คุณรู้ไหมคะ เพราะอะไร ทำไมฉันถึงไม่ไปหาคุณ ทั้งนั้นที่ฉันรู้อยู่แล้วว่าเขามีคุณ มันเป็นเพราะว่าโลกใบนี้เนี่ย คนที่ควรสมควรโดนเกลียดมากที่สุด ก็คือผู้ชายอย่างเขา
ทำไมอะคะ คุณตกใจเหรอ
นี่ตอง พี่ว่าพอได้แล้วนะ นี่ พี่รู้นะที่ตองทำแบบเนี้ย เพราะว่าอยากให้พี่หย่าแล้วก็มาอยู่กับตองใช่ไหม โอเค ตอนนี้พี่ยอมแล้ว เดี๋ยวพี่เนี่ย จะหย่ากับมายเพื่อมาอยู่กับตอง แต่ตองอ่ะ ต้องทำลายหลักฐานทั้งหมดก่อนนะ และเราเนี่ยจะได้แต่งงานกัน พี่รักตองมากนะ
คนรักกันจริงๆเนี่ยเขาไม่ทำแบบนี้หรอกนะคะ เขาจะต้องหย่าก่อนที่จะมายุ่งกับฉัน ไม่ใช่ปล่อยให้ฉันต้องทนทุกข์กับความรักใต้ดินมานานขนาดเนี้ย แล้วสุดท้าย ฉันก็ต้องทนแต่งงานกับคุณ ฉันรู้ฉันเห็นทุกอย่างมาหมดแล้วค่ะ ลาก่อนก็แล้วกันนะคะ
ตอง
อย่าไปหลงกับคำหวานที่จอมปลอมเพราะสุดท้ายมันก็มีแต่คำว่าหลอกลวง